ลองใช้ Huawei Watch GT ทู อี แบตอึดจริงไหม เหมาะกับคนออกกำลังกายจริงหรือเปล่า เวลาที่เพื่อนๆเลือก Smart Watch เนี่ย ตัดสินใจเลือกจากอะไรกันบ้างคะ ฟีเจอร์แน่นๆ แบตอึดๆ หรือว่า track ที่มันแบบจริงจัง แต่ถ้าเป็นยดานะคะยดาก็จะเลือกที่แบตอึดๆ แล้วก็ track ที่มันจริงจัง แล้วก็มีฟีเจอร์หลากหลายทั้งหมดนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็เลยเป็นที่มาของเจ้าตัวนี้ค่ะ Huawei Watch GT ทู อี ที่ยดาตัดสินใจเลือกนะคะ เจ้าตัวนี้เขาตอบโจทย์เราหมดเลยค่ะ แถมที่สำคัญราคาไม่แรงด้วยนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น smart watch ที่สำหรับคนออกกำลังกายแบบจริงจังเลยค่ะ เพราะว่าเขาสามารถปรับโหมดออกกำลังกายให้เราได้ถึง หนึ่งร้อย โหมด หนึ่งร้อย โหมดจริงๆค่ะ คือแบบ โอ้ my god เยอะมาก ไม่รู้จะเล่นยังไงหมดเลยจริงๆนะคะ แต่ว่าโหมดหลักๆเนี่ยเขาก็มีให้เราถึง สิบห้า โหมดเลยค่ะ ก็อย่างเช่นที่เราออกกำลังกายทั่วไป วิ่ง ปั่นจักรยาน ก็คือจะเป็นทั่วๆไปค่ะ นี่เข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับโหมดต่างๆ ที่เขาเตรียมไว้ให้เราแล้ว แต่เราสามารถกด add ได้ด้วยค่ะว่าเราเป็นคนออกกำลังกายแบบไหนนะคะ ในนี้ก็มีเยอะมากเนี่ย มีโยคะ พิลาทิส ครอสฟิตนะคะ physical training เทควันโด boxing โอ้โห มากมายเลยจริงๆ และที่สำคัญนะคะ เขามี GPS ในตัวด้วย สามารถวัดระยะทางได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ อย่างยดาเองนะคะ เวลาที่อยู่บ้านเนี่ย เราก็จะเลือกออกกำลังกายที่แบบเบาๆ ค่ะ อย่างเช่นเล่น weight training นะคะ โยคะ หรือว่าจะแบบ dance dance อะไรอย่างเงี้ยทุกคนชอบเต้น เรียบร้อยค่ะโหเหงื่อตกกันไปเลยนะคะ เนี่ยหัวฟูด้วยค่ะ ในนี้เนี่ยเขาก็จะมีการบอกเราค่อนข้างจะครบถ้วนเหมือนกันวันหลังนะคะยดาจะมาลองโหมดอื่นบ้างนะคะ แต่วันนี้หมดพลังแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ที่หลายๆคนกังวลกันว่าแบตจะอึดจริงไหมเนี่ย ตัวนี้นะคะเขาเคลมเอาไว้ให้เราค่ะว่าชาร์จหนึ่งครั้งสามารถอยู่ได้ถึงให้ทายว่ากี่วันคำตอบก็คือ สิบสี่ วันค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเวลาที่เราไปเข้าป่าปีนเขานู่นนี่นั่น แล้วก็ใช้โหมดที่มันธรรมดานะคะ แบบว่าไม่ได้แบบโอ้โหแบบสุดๆจ๋าขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการชาร์จแบตค่ะ เรียกได้ว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเคยลองให้พี่ทีมงานคนหนึ่งเขาลองไปใช้ดูแบบ full function เลย แจ้งเตือนไลน์เด้งตลอดทั้งวันเปิดแสงแบบสุดๆใส่นอนใส่กำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า สอง วันเนี่ยแบตตัวนี้ลดไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการใช้งานยังไงค่ะ และอีกฟีเจอร์หนึ่งของ Watch GT ทู อี นี้นะคะ นั่นก็คือ เอส พี โอ ทู ค่ะ อันนี้เราก็เข้าไปเลย เอ เอส พี โอ ทู นะคะก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยวัดค่าออกซิเจนในเลือดค่ะ คือการวัดค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าสุขภาพร่างกายของเราเป็นยังไง อย่างถ้าเกิดค่าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีภาวะผิดปกติเกี่ยวกับปอดค่ะ อาจทำให้ปอดทำงานได้ไม่เต็มที่ ค่าออกซิเจนก็เลยต่ำนะคะ หรือว่าถ้าเกิดค่าออกซิเจนในเลือดสูงเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของเราค่ะ ถ้าเกิดเราวัดแล้วเรารู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะได้ไปหาคุณหมอตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ แต่ขอย้ำไว้ก่อนนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้โหมดที่เบนเพิ่งวัดให้ทุกคนดูไปนะคะ เขาไม่สามารถใช้แทนเครื่องมือแพทย์ได้ ไม่สามารถใช้เพื่อวินิจฉัย หรือว่าชี้วัดผลแบบชัดเจนแน่นอนได้แม่นยำเท่ากับเครื่องมือแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็สามารถบอกค่าต่างๆ ที่เป็นเรื่องแบบเฉพาะตัวส่วนบุคคลของเราได้เท่านั้นเองค่ะ และสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะคะ ก็จะดูเป็นแนวสปอร์ตเลยค่ะ ใส่ติดตัวได้ทุกวัน ใส่ปุ๊บสปอร์ตปั๊บ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีหน้าปัดขนาดเดียวนะคะ คือ สี่สิบหกมิลลิเมตรค่ะ บางคนเนี่ยก็อาจจะติดว่า เอ้ย มันใหญ่ไปหรือเปล่า จะเหมาะกับผู้หญิงไหม แต่สำหรับยาดาเองคิดว่าไม่ติดเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ แบบเนี้ยก็ดูเป็นแฟชั่นเก๋ๆดีนะคะ อย่างที่บอกว่าใส่ปุ๊บก็ดูเป็น sport girl ปั๊บเลยค่ะ นี่นะคะเห็นหน้าปัดเขาแบบนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนหน้าปัดเขาได้ด้วยนะคะ หน้าปัดของเขานะคะก็จะเป็นแบบ motion face ค่ะ แบบเคลื่อนไหวได้ ถ้าเกิดเบื่อแล้วอยากอัปโหลดรูปหน้าจอเองก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้เนี่ยถ้าถามว่าราคาแรงไหมนะคะ ถ้าตอบไปเนี่ยอาจจะส้มหยุดเลยก็ได้นะคะ ราคาเขาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ คือถูกกว่ารุ่นพี่ Watch GT ทู ไปตั้ง สองพัน ค่ะ ถ้าเทียบกับสเปคแล้วเนี่ยราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แต่ด้วยราคาที่มันลดหย่อนไปนิดนึงเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรแบบหดหดหายหายๆไปบ้างนะคะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีลำโพงในตัวนะคะ แต่เราสามารถใส่หูฟังแบบไร้สายได้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าทดแทนกันไปนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่สามารถโทรออกได้ ไม่สามารถรับสายได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าฟีเจอร์อื่นๆของเขานะคะ ก็ยังคงอยู่ครบเลยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะคะยดาว่ารุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะยดาขอสรุปให้เลยนะคะว่า Huawei Watch GT ทู อี เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ ราคาเขาไม่แรงด้วยค่ะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์กันได้แล้วนะคะ ถ้าอยากดูฟังก์ชันนะคะ ก็ดูคลิปของเราประกอบการตัดสินใจไปก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้เรารีวิวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ จะได้ไม่เหงาค่ะ ที่สำคัญขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลก เทคโนโลยีค่ะ